ฝนตกแบบนี้น่ะเฮาสิไปไสกันดีล่ะอ้าย
ว้าวประตูสวรรค์พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ ไปขึ้นสวรรค์กันดีกว่า
อ้ายน่ะมันสิดีบ่อ้าย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขึ้นสวรรค์ล่ะอ้ายเพียว
อุ้ย เดี๋ยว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 นึงนะ ไอ้ถามเทวดากันเด้อ ถามเทวดากัน
อุ้ย
มันธรรมดาเลยหมอเนี่ย
ว้ย บอกเพียวโทรมา หานี่สายยากเว้ย ฮัลโหลแม่ว่าอย่างไรบอกเพียวหายไปเลยเนาะ
เออไอ้ข่อยพาผู้สาวมาเข้ารีสอร์ทนี่ไหม อุ้ยเฮ็ดนี่ไหนข่อยบ่เป็นงานเนี่ยข่อยบ่เป็นงานเนี่ยเฮ็ดจังไดเนี่ยบอกแหน่
โอ้ยมีปัญญาพาผู้สาวเขาโรงแรมแต่มีปัญญาให้จะสั้นบอก <laughs> อ๋อสีสายจะแนะนำให้เด้อ โตก็แก้ผ้าสองคนเลยนะ ให้ผู้หญิงอะนอนข้างล่าง โตก็นอนข้างเทิงแล้วก็ติ๊กกระติ๊ก
เออเออเออโอเคโอเคไอ้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ถึงขนาดนี้แล้วน่ะเฮ็ดจั่งใดต่อล่ะอ้ายเพียว
น้องหลา อยู่ล่าง ไอ้ อยู่อยู่เทิง
เฮ็ดจั่งใดต่อล่ะนี่ไอ้เพียว มันหนาวเด้
อุ้ย กะเฮ็ดเฮ็ดจังซี่ล่ะ
โอ๊ย มันปึกคักเฮ้ยไปกับไปเลยไปเสียเวลาเวลาไปไปพ้นไป ออกไปเลยออกไป
แพนแพน เปิดแน่
บ่ต้องเข้ามาเลยอยู่หันละ
อ้าว ไม่ยังอีกบ่เพียว
ไอ้หมานข่อยเขาบ่ได้
ห่วย เขาไม่ได้เลยบ่ สงสัยสักอาจารย์หนูว่ามันเหนียวหลาย เอาสิซะ โตก็กระแทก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 เข้าไปรถ
เอายังกระแทกล่ะ
เอา ก็เอาหัวน่ะแล้วขันมันฝืดหลายน่ะโตก็เอาน้ำลายลูบหัวหลายๆนะ เอาโตก็กระแทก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 แห้งๆโอ้ยลื่นปืดลื่นปืดเลย
โอ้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 โอเคขอบคุณหลายๆ
เว้ยแก้วไม่ยังอีกเนี่ย
ไอ้หมัน เลือดออกแล้ว
ฮะเลือดออกเลยเฮ้ย เลือดออกจังสิแสดงว่าผู้สาวเจ้ายังซิ่งอยู่ โอ้ยแสดงความยินดีนะเด้อผู้สาวเจ้ายังบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ เฮ้ยบักเจ้า ย่าไปย่าไปจัดไปรอดจัดให้หนักเลย